ค่ะวันนี้นี่น้องมารีวิวพุตตี้ฮาเวทค่ะ
นินจะรีวิวฟรุตตี้ทวิตนะคะ เป็นขนมเยลลี่แบบถักได้เนาะ อ่า น้องนินนินตอนนี้เราอยู่ในช่องอะไรกันคะ
นินนาจะแล้วค่ะ
NinNai Channel ค่ะ เดี๋ยวนินนินจะเสกฟรุตตี้ทวิตมานะคะ เริ่มไล่คาถาเลยค่ะ
โอมาตื้อตื้อมามาตื้อตื้อเฮียน
ปิง ว้าว ฟรุตตี้ทวิตขนมเยลลี่แบบถักได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
คุณแม่มาให้คุณแม่มาให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ยิ้มหวานกัน
มาแบบนี้นะคะ
โอเคค่ะ
ดูให้หลานด้วยนะคะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะคุณแม่
ว้าว แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะ มีแบบให้แบบถักตามนี้ได้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะมาถักกันเลย ขอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวคุณแม่ถักให้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือที่แม่ถักให้น้องนินนินเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวแม่จะถักให้ดู แต่ให้นินนินเป็นคนถือกล้องให้นะคะ ไปดูกันเลย
ตอนนี้คุณแม่ดารามาจวดนะคะ
อ่า นี่นี่ นี่
เห็นมือคุณแม่
นี่ อันนี้แม่จะถักให้ดูนะคะ เราก็จะใช้พันกันไปพันกันมา นินนินทำกล้องนิ่งๆสิลูก
ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ
อ่าฮะ อันนี้เราจะทำเป็นเหมือนเปียนะคะเพื่อนๆ
เอามือเอามือมาคุบแล้วก็ทำอีกท่าหนึ่งเอาจับ
หรอ
นะคะคุณแม่ไม่เคยทำหรอคะ
ทำยังไงอะคะลูก
แบบนี้เอามือหนึ่งข้างเอามาเป็นค้อนหนึ่งข้างแล้วก็จับ
หรอ เอามาจับอะไรอะลูก
เอามาจับเพื่อให้โรจะจับไม่หล่นตอนนี้นะคะเห็นมือคุณแม่หมดเลยค่ะ
ตบมือคุณแม่นี่ใกล้เสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะ
ค่ะตอนมือโอ้ยโหคนมือคุณแม่แดเลยค่ะ เดี๋ยวเรืออ่อนไปเล่นแบบน้องนายมั่งค่ะ
อ่าฮะ
เพราะน้องนายยังไม่เคยเล่น
อ๋อ
ตอนนี้นะคะน้องนายนะคะดารา เอ้ยตอนนี้นะคะน้องนายอ่ะดาราเล่นท่านนอน
แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ วันนี้น้องนินนินก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันใหม่นะเพื่อนๆ นี่นินนินถือให้ดูเลยนินนินมีสองอัน แล้วมาพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามช่อง
นินนายจะแล้วค่ะ
อย่าลืมติดตามช่อง NinNai Channel กดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนินนินตรงนี้นะคะ
คุณแม่ค่ะหนูขอ
บ๊ายบายคะ
วันนี้น้อง่นินนินเป็นหวัดนะคะ บิน